กลับมาพบกับผมอีกครั้งในช่วงผ่ากระแสโลกเป็นช่วงที่จะนำท่านผู้ชมทุกท่านมาพบกับการวิเคราะห์ข้อมูลข่าวสารในแง่มุมที่ต่างและสร้างสรรค์เพื่อการก้าวทันกระแสโลกครับ ท่านผู้ชมครับ ตามที่ได้ทิ้งท้ายไว้จากตอนที่แล้วเกี่ยวกับเรื่องทฤษฎี3ทฤษฎีที่ชาติมหาอำนาจนั้นนำมาใช้ทำลายล้างโลกอิสลามเป็นเวลานานนับร้อยปีนั่นก็คือทฤษฎีแรกทฤษฎีการแบ่งแยกและปกครองหรือทฤษฎี Divide and Rule Theory ทฤษฎีที่2คือทฤษฎีการสร้างความโกลาหลและวุ่นวายหรือ Chaos Theory และทฤษฎีที่3คือทฤษฎีสมคบคิด คือ Conspiracy Theory นั้น ทฤษฎีทั้ง3นั้นจะสามารถให้รายละเอียดได้ต่อไปนี้ครับ ทฤษฎีแรกการแบ่งแยกและปกครองหรือ Divide and Rule นั้นเป็นทฤษฎีที่เก่าแก่ระดับคลาสสิกของอังกฤษนั่นก็คือแบ่งแยกสังคมใดสังคมหนึ่งที่มีเอกภาพดีอยู่แล้วให้แตกออกจากกันทั้งทางด้านพรมแดนทางภูมิศาสตร์วัฒนธรรมการเมืองเศรษฐกิจการศึกษาภาษาเชื้อชาติและสำนักคิดทางศาสนา วัตถุประสงค์ก็เพื่อให้สังคมนั้นอ่อนแอลงจากนั้นก็เข้าแทรกแซงเพื่อง่ายต่อการแบ่งแยกและปกครอง ทฤษฎีที่2คือทฤษฎีสร้างความวุ่นวายโกลาหลหรือ Chaos Theory สังคมใดที่เป็นเป้าหมายในการทำลายนั้นมักจะเป็นสังคมที่มีความสงบสุขอยู่แล้วจากนั้นก็พยายามแสวงหาจุดเปราะบางมาสร้างกระแสความขัดแย้งให้เกิดความระส่ำระสายโกลาหลและไม่มีความสงบ ทฤษฎีที่3คือทฤษฎีสมคบคิดหรือ Conspiracy Theory เป็นการดำเนินการใดๆตามวัตถุประสงค์ที่วางเอาไว้ไม่ได้เกิดจากความคิดจินตนาการและความทะเยอทะยานมักใหญ่ไฟสูงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง แต่เกิดจากการร่วมมือกันคิดประชุมกันวางแผนและดำเนินการใดๆโดยมีผู้ที่เป็นหัวหน้าอยู่ในจำนวนหนึ่งหรืออาจจะเป็นคนเดียวประเทศเดียวหรือหลายคนหลายประเทศก็ได้ครับ ในประวัติศาสตร์ร่วมสมัยโดยเฉพาะตั้งแต่ศตวรรษที่ 20 เป็นต้นมาทฤษฎีทั้ง 3 นั้นถูกนำมาใช้จนได้ผลเป็นรูปธรรมครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกรณีของโลกอิสลามนั้นชัดเจนที่สุดจากการที่เคยเป็นประชาชาติเดียวมีประชาคมเดียวกันมีเขตแดนทางภูมิศาสตร์เดียวกันมีศูนย์กลางความคิดศรัทธาเดียวกันนั่นก็คืออิสลามก็ยังถูกผู้ใช้ทฤษฎีทั้ง3นั้นทำลายประชาชาติมุสลิมลงได้ ประชาชาติมุสลิมปัจจุบันนี้ได้ถูกแบ่งแยกออกเป็นประเทศเล็กประเทศน้อยมากกว่า 50 ประเทศ โดยถึงแม้ว่าจะมีอิสลามร่วมกัน แต่กลับมีแนวความคิดทางการเมือง เศรษฐกิจ สังคม การศึกษา แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง นอกจากนี้สิ่งที่อิสลามได้ทำลายทิ้งหรือยกเลิกไปแล้ว ก็ถูกนำมาใช้หรือยึดถือใหม่อย่างเอาจริงเอาจัง นั่นคือการถือเชื้อชาติ ภาษาและเผ่าพันธุ์ รวมทั้งความแตกต่างของสำนักคิดทางศาสนา สิ่งเหล่านี้ได้ถูกรื้อฟื้น และได้ถูกนำกลับไปฝังชิปเข้าไปในสมองของความเชื่อ และการปฏิบัติของมุสลิมอีกครั้งหนึ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งมุสลิมชนชั้นผู้ปกครอง อีกเรื่องหนึ่งที่ถือว่าเป็นผลสำเร็จของมหาอำนาจอย่างมากที่สุดก็คือการที่โลกอิสลามนั้นได้ถูกทำลายโดยแนวความคิดยึดถือยึดมั่นในสำนักคิดทางศาสนาที่ตนเองสังกัดอย่างสุดขั้วไม่สามารถอลุ่มอล่วยได้ซึ่งกันและกัน เป็นผลให้โลกอิสลามมีรอยร้าวขึ้นในหลายลักษณะก็คือ ประการแรกรอยร้าวทางการเมือง เกิดจากการที่ประเทศมุสลิมมีระบบการเมืองการปกครองต่างกัน เป็นแบบประชาธิปไตยที่มีประธานาธิบดีเป็นประมุข แบบรัฐสมบูรณาญาสิทธิราชย์ที่มีกษัตริย์ด้วย หรือว่าจะเป็นรัฐที่มีอามีรสุลต่าน หรือชีคเป็นผู้ปกครอง ประการที่ 2 รอยร้าวทางเศรษฐกิจและความมั่งคั่ง เกิดจากการที่บางประเทศมีระบบเศรษฐกิจที่ค่อนข้างกระเดียดไปทางทุนนิยม บางประเทศเป็นลักษณะของสังคมนิยม และอีกบางประเทศนั้นเป็นแบบถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็คือหัวมงกุฎท้ายมังกร ก็คือไม่ชัดเจนครับว่าเป็นระบบอะไรกันแน่ นอกจากนี้การค้นพบทรัพยากรน้ำมันในตะวันออกกลางทำให้ประเทศมุสลิมหลายประเทศ มีความมั่งคั่งร่ำรวยอย่างรวดเร็วชั่วข้ามคืน จากประเทศอาหรับที่มีความยากจน เลี้ยงสัตว์แพะแกะกลางทะเลทราย ก็กลายเป็นชาติอภิมหาอำนาจ เศรษฐกิจวิถีชีวิตเปลี่ยนแปลงจากยาจกที่แทบไม่มีปัจจัยใดๆยังชีพ ก็กลายเป็นวิถีชีวิตที่หรูหรา ฟุ้งเฟ้อ ฟุ่มเฟือยและสุรุ่ยสุร่าย ในขณะที่อีกส่วนหนึ่งของประเทศมุสลิมนั้น ยังคงจมปลักอยู่ความยากจนข้นแค้น อุดมการณ์อิสลามที่บอกว่ามุสลิมเป็นประชาชาติเดียวกันนั้น ไม่สามารถนำมาใช้ได้ในเรื่องของเศรษฐกิจและความมั่งคั่งครับ จริงอยู่ครับที่ว่ามีเงินบางส่วนได้ไหลมาจากประเทศมุสลิมที่มีความมั่งคั่งร่ำรวย ไปยังประเทศมุสลิมที่มีความยากจน ทั้งในรูปของความช่วยเหลือและเงินบริจาค แต่เมื่อคิดเป็นสัดส่วนแล้วถือว่ามีอยู่น้อยมากครับ วันเวลาที่ผ่านไปช่องว่างระหว่างประเทศมุสลิมที่ร่ำรวยและยากจน ก็ยิ่งมีช่องว่างกว้างขึ้นทุกที และประเทศมุสลิมที่ร่ำรวยก็ร่ำรวยมากขึ้น ส่วนประเทศมุสลิมที่ยังยากจนนั้น ก็ยิ่งยากจนลงทุกทีครับ นอกจากนี้งบประมาณจำนวนมหาศาลจากประเทศมุสลิมที่ร่ำรวยยังถูกทุ่มเทลงไปกับการซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ ซึ่งในจำนวนนี้ถ้าหากนำเงินเหล่านี้ไปช่วยเหลือประเทศมุสลิมที่ยากจน เพื่อพัฒนาเศรษฐกิจจะสามารถช่วยเหลือได้เป็นเวลานานนับหลายปีทีเดียวครับ ขณะที่ประเทศมุสลิมที่ร่ำรวยมีความสุขกับการใช้ชีวิตอย่างหรูหราฟุ่มเฟือยทุ่มเทเงินทองหมดไปกับการพัฒนาความเจริญทางด้านวัตถุและปรนเปรอความสุขทางด้านเนื้อหนังมังสาตลอดจนจับจ่ายใช้สอยเงินทองมหาศาลหมดไปกับการซื้ออาวุธยุทธภัณฑ์เพื่อหวังที่จะ ปกป้องความเจริญศิวิไลทางวัตถุของตนประเทศมุสลิมที่ยากจนก็จะกลายเป็นสมรภูมิเลือดของประเทศมหาอำนาจที่เข้าไปรุกรานเพื่อแสวงหาผลประโยชน์ทางยุทธศาสตร์และแนวความคิดที่ต้องการเป็นผู้ครอบงำโลกนั่นเองตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดก็คือประเทศอัฟกานิสถานครับ ยิ่งไปกว่านั้นยังมีตัวอย่างที่ น่าอดสูอีกอย่างน้อย2ตัวอย่างนั่นก็คืออาวุธที่ประเทศมุสลิมที่ร่ำรวยซื้อมาจากประเทศมหาอำนาจนั้น ถูกใช้ไปเพื่อการประหัตประหารพี่น้องมุสลิมร่วมศรัทธาด้วยกันเองนั่นคือกรณีของประเทศซาอุดิอาระเบียกับเยเมนนั่นเอง ในขณะที่ กรณีหนึ่งพวกเขานั้นละทิ้งพี่น้องผู้ร่วมศรัทธาให้เผชิญอยู่กับการกดขี่บีทาฆ่าสังหารถูกขับไล่ออกจากบ้านเรือนของตนเองได้รับการปฏิบัติอย่างโหดร้ายทารุณเสมือนไม่ใช่มนุษย์มาเป็นเวลานานนั่นก็คือกรณีของพี่น้องในปาเลสไตน์ครับ อาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยราคาแพงมหาศาลนั้น หาได้มีประโยชน์อันใดในการที่จะเป็นประโยชน์ต่อการช่วยเหลือปลดปล่อยพี่น้องชาวปาเลสไตน์ให้พ้นจากการกดขี่ของรัฐไซออนิสต์อิสราเอลจนถึงปัจจุบัน จากข้อมูลดังกล่าวจะทำให้รัฐบาลประเทศต่างๆที่ถูกคุกคามจากไอซิสทำการปราบปรามกลุ่มสุดโต่งไร้สังกัดทั้งทางการเมืองและศาสนาเหล่านี้อย่างรุนแรงและเด็ดขาด ดังเช่นที่ประธานาธิบดีฟิลิปปินส์กำลังดำเนินการอยู่ในขณะนี้ครับ พบกับผมและผ่ากระแสโลกได้ใหม่ในตอนต่อไปครับ